จ้ะต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเพิ่งดูเมื่อคืนนี้เองเนี่ยฮะจากอะไรนะเหรอนะฮะจากที่มีคนเนี่ยโพสต์ไม่ว่าจะเป็น reaction เอ่ยนะฮะรวมไปถึงการแบบโพสต์อยู่ในแบบซีรีส์วายประจำปีคุณให้เรื่องไหนนะฮะในฝั่งของเกาหลีนะฮะก็ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นะฮะได้ติดเป็นอันดับ1เลยนะฮะแล้วก็มีคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็เลยแบบไปสืบหามานะฮะว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรมีความยาวอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะเขาก็บอกว่าอ๋อซีรีส์เรื่องนี้นะฮะก็คือ ใช้เวลาดูประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งอ่ะก็จบแล้วนะฮะมีทั้งหมดใน9 EP ด้วยกัน EP นึงก็อยู่ที่ประมาณแบบ20 นาทีเป็นต้นนะจ๊ะก็เลยแบบอ่ะตัดสินใจลองดูนะฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆพระเอกกับนายเอกเนี่ยก็ดูเหมือนแบบ จะดีไม่ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองดูนะฮะสำหรับเรื่องนี้ก็คือเรื่องนะฮะ ToMyStar นั่นเองนะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่าสำหรับเรื่อง ToMyStar นะครับเป็นเรื่องราวของใครอย่างไรบ้างนะฮะเรื่องย่อๆนะฮะเรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นนี่แหละเดินเรื่องโดยคังซอจุนนะคือรับบทโดยคุณซนฮูฮยองนะฮะเป็นซูเปอร์สตาร์หนุ่มสุดฮอตนะฮะที่เขามีข่าวฉาวนะฮะว่าเหมือนไปทำร้ายร่างกายนะคนในร้านอาหารนะฮะจนสุดท้ายในต้นสังกัดเขาก็รู้นะฮะว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่จริงอันนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามในซีรีส์นะฮะเราก็เลยต้องแบบพานะฮะนักแสดงหนุ่มสุดฮอตคนนี้เนี่ยไปเก็บตัวนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ได้ไปเก็บตัวนะอยู่ที่บ้านของซอจุนนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเป็นบ้านของแบบต้นสังกัดของเขาเนี่ยแหละหาไว้ให้นะฮะจนกลับเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยเลยได้เจอนะฮะนี่เลยฮะนายเอกของเราจ้ะ นี่เลยนะฮะก็คือฮันจิอูนะฮะรับบทโดยคิมคังมินนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นน้องตีตีนะดูสูงๆนิดนึงนะถ้าเกิดใครดูโปสเตอร์อยู่นะฮะ ลักษณะเนี่ยครับของนายเอกของเราในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเล่นเป็นเหมือนเชฟหนุ่มแสนเย็นชาเนี่ยผู้เข้าสังคมไม่เก่งเลยนะแล้วก็รักเรื่องของความสะอาดสุดๆนะฮะแล้วก็เมื่อได้เจอกับคันซอจุนนะครับฮันจีอูเองเนี่ยฮะก็ถึงแบบ มีความเย็นชาใส่นะฮะมีความแบบไม่ friendly เลยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบลักษณะต่างๆของตัวพระเอกเลยนะฮะด้วยที่ความถ้าเกิดใครได้ดูแบบ EP แรกนะอันนี้ไม่ได้ spoil นะแต่ต้องบอกว่า EP 1 EP 2 เราเล่าได้แล้วกันนะ <laughs> นะต้องบอกว่า part แรกที่เขาได้เจอกันเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ตัวของ คันซอจุนนะฮะเรียกซอจุนอย่างเดียวแล้วกันนะซอจุนเนี่ยเขากำลังเดินทางไปที่ต้นสังกัดของเขาเพื่อที่จะไปรับฟังข่าวนี้นะฮะว่ามีการแบบ เห็นว่ามีคลิปหลุดออกมาว่าเขาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายคนในร้านอาหารหรือเปล่านะฮะต่างๆนานาเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอแวะให้ผู้จัดการขับรถเนี่ยช่วยแวะหาห้องน้ำให้เขาหน่อยนะฮะสุดท้ายเขาก็แวะข้างทางแล้วก็เห็นว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งนะฮะอยู่ใน บริเวณใกล้ๆตรงนั้นนะฮะก็เลยเดินเข้าไปนะฮะเขาก็ด้วยความที่จะเดินเข้าไปแบบเข้าห้องน้ำอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะก็เลยมีการแบบพูดว่าขอ อาหารเช้าหน่อยนะฮะอะไรที่แบบทำง่ายๆและอร่อยๆช่วยจัดให้ฉันที่หนึ่งนะฮะคนที่รับออเดอร์คนนั้นนะฮะก็คือจีอูนั่นเองก็คือนายเอกของเรานะฮะก็รับออเดอร์เพราะเขาเป็นเชฟอยู่นะฮะก็รับออเดอร์ไปค่ะ ในส่วนของซอจุนเขาก็เข้าห้องน้ำทำธุระให้เรียบร้อยนะฮะพอออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้ถามกับเชฟว่า ถามกับจีอูนะครับว่าคุณทานอาหารเช้ามาหรือยังนะฮะแล้วก็ตัวเขาก็บอกว่ายังเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะผมมาขอเอาอาหารชิ้นเนี้ยที่ผมสั่งเนี่ยให้คุณเป็นมื้อเช้าแล้วกันนะครับพอดีผมไม่ทานไข่ ตัวพระเอกเองนายเอกเองก็บอกว่าเดี๋ยวเขาออกเอาเนี้ยแพ็คกลับบ้านให้ไหมซึ่งตัวของพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรครับแล้วเขาก็เดินออกไปนะทำให้ตัวของจีอูเนี่ยมีความรู้สึกครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ชอบคนคนนี้เลยนะฮะแล้วก็มีความหยิ่งในการเป็นแบบดาราต่างๆมีการโอ้อวดว่าแบบเอ๊ะหรือว่าคุณอยากจะได้เป็นลายเซ็นของผมไหมต่างๆนานานะฮะก็เลยทำให้ตัวจีอูเนี่ย ครั้งแรกที่เจอกันหรือ first impression เนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ชอบผู้ชายคนนี้เลยนะฮะด้วยลักษณะของตัวของนายเอกของเราอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างเงียบขรึมนะฮะแล้วก็เหมือนแบบโลกแคบนิดนึงนะฮะก็คือจะไม่ค่อยได้เจอใครเท่าไหร่แล้วก็เข้าสังคมไม่เก่งแต่ตัวของแบบซอจุนเนี่ยที่เป็นหนุ่มซูเปอร์สตาร์สุดฮอตเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบ กล้าเล่นกล้าพูดชอบหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยเราหยอกล้อกันอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะก็เลยทำให้ character ของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะฮะแต่อย่างที่บอกเลยว่าเรื่องราวเนี่ยเขาก็ได้มาเจอกันหลังจากที่นะต้นสังกัดเนี่ยพาหนุ่มซอจุนนะฮะเข้าไปอยู่ในบ้านนะฮะซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจีอูเขาก็เช่าอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็เลยได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากแบบที่เขาได้เจอกันไปช่วงเช้าว่าแบบเอ้ยไม่รู้สึกแบบไม่ถูกชะตาเลยนะฮะก็เลยได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกันนะฮะเรื่องราวก็เลยเกิดขึ้นความสัมพันธ์ต่างๆก็เลยเกิดขึ้นแต่ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีความแบบแตกต่างด้วยนิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็สุดขั้วมากๆนะฮะแต่ก็ต้องทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยมีการเรียนรู้แล้วก็ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะด้วยความที่ตัวของซอจุนเองเนี่ยเรามองว่าคนนี้น่าจะเป็น พระเอกอะส่วนของจีอูที่เป็นเชฟน่าจะเป็นนายเอกนะฮะเราขอมองว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะฮะเขาค่อนข้างที่จะมีความตัวของพระเอกเนี่ยมีค่อนข้างมีความที่จะแสดงออกที่ชัดเจนนะฮะว่าแบบชอบนะทำไมนายน่ารักจังทำไมนายดูหล่อนะถ้าแต่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คำสบถพวกนี้หรือว่าเป็นคำชมพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับหนุ่มจีอูมากๆนะฮะเนื่องจากเขาเนี่ยรู้สึกว่าคำเหล่านี้ของซอจุนเนี่ยที่พูดออกมาเนี่ยบางทีซอจุนอาจจะไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนในวงการการพูดชมคนนู้นหล่อคนนี้น่ารักอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติแต่ตัวจีอูเนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยคำเหล่านี้มันค่อนข้างที่จะเป็นคำที่สำคัญนะในการที่คุณจะพูดกับเขาเนี่ยเขาอะรู้สึกแต่คุณพูดอย่างเงี้ยกันหลายๆคนน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่คำที่คุณสามารถจะพูดได้แบบ พูดได้ตลอดหรือว่าพูดหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยๆนะมันควรที่จะเป็นแบบความรู้สึกของคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้หลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าลักษณะของตัวละครนะฮะในส่วนของตัวของพระเอกของเรานะฮะคันซอจุนนะฮะเขาก็บอกว่ามีความแบบประหลาดในเรื่องของ character ของเขาด้วยนะฮะเพราะว่าในเรื่องเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่กลัวเสียงดังนะฮะเหมือนแบบ พอเขาแบบได้ยินเสียงดังขึ้นมาปุ๊บเขาจะมีความแบบ เหมือนมีคนเอาของมาปาใส่เขาอะไรเงี้ยตัวของนายเอกเนี่ยหลายๆซีนนะครับเขาก็จะมีการเข้าไปแบบคอยปลอบประโลมหรือว่าคอยไปกันไม่ให้เกิดเสียงดังหรือว่าถ้าเกิดพอมีเสียงดังขึ้นมาเนี่ยเขาจะรีบหันไปมองตัวแบบพระเอกละนะฮะก็เป็นเรื่องราวแบบน่ารักน่ารักที่เขาแบบ ค่อยๆปรับแล้วก็เริ่มมีความแบบห่วงหาห่วงใยกันเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีฉากอีกฉากหนึ่งนะฮะอย่างที่แบบถ้าเกิดใครได้ดูนะฮะก็จะเป็นฉากเกี่ยวกับแบบกำลังทำคิมบับกันนะฮะเพราะว่าตัวของ นายเอกเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยหลังจากที่เข้าไปอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ๊ะไม่รู้จะ เขาเรียกว่าไม่รู้จะทำอะไรอยู่ที่บ้านกักตัวอยู่เพราะว่ากักบริเวณอยู่เพราะต้องหนีนักข่าวนะฮะก็เลยแบบมีความคิดขึ้นมาว่าอยากที่จะลองทำเป็นคอนเทนต์นะฮะทำอาหารให้กับแบบเหล่าแฟนคลับได้ดูกันก็เลยมีการชวนในส่วนของนายเอกของเรานะฮะจีอูเนี่ยมาช่วยสอนทำอาหารนะฮะก็เลยมีเมนูหนึ่งที่เขาทำขึ้นมาก็คือตัวคิมบับนั่นเองนะฮะก็เป็นข้าวห่อเหมือนข้าวห่อสลายนะฮะซึ่งต้องบอกว่ามีฉากหนึ่งนะฮะเขาก็กำลังแบบหั่นคิมบับปรากฏว่านะฮะตัวพระเอกของเรานะฮะซอจูก็หั่นไปปุ๊บโดนนิ้วนะเลือดไหลแต่นายเอกเรารีบหยิบนิ้วมาแล้วก็เขาเรียกอะไรดูดคัดเลือดอะเมื่อไม่ให้เลือดมันไหลต่อนะฮะโดยแบบอัตโนมัติซึ่งในลักษณะของเชฟเนี่ยปกติถ้าเกิดเขามีการมีดบาดปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการดูดเลือดเพื่อคัดเลือดทันทีนะฮะแต่ก็เขาทำไปด้วยความที่ มันเหมือน automatic อะมันก็เลยทำให้ความแบบเนี่ยเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในการดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบเริ่มมีความทำให้ซอจุนพระเอกของเราเนี่ยเริ่มรู้สึกดีกับนายเอกขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีหลายๆฉากนะฮะที่เขาบอกว่า โอ้อันนี้ spoil มากเกินไปอะถ้าเล่านี่ก็คือแบบเล่าหมดอะเนาะแต่เอาเป็นว่านะเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้คนพูดถึงซีรีส์เรื่องของแบบวายของฝั่ง เกาหลีใต้นะฮะเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งเลยเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกาหลีใต้ก็ค่อนข้างที่ยังไม่ค่อยเปิดเรื่องของการทำซีรีส์วายเท่าไหร่นะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่อาจทำออกมาแล้วก็มีฉากที่ต้องบอกว่าตอนจบเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบกุ๊กกิ๊ก นะฮะกุ๊กกิ๊กเลยนะจ๊ะก็คือแบบถึงขั้นจูบปาก เลยเถิดนิดหน่อยนะฮะแต่ก็คือทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่หนังเกาหลีเหรอสามารถแบบสื่อสารได้ขนาดนี้เลยเหรอก็เลยทำให้คนค่อนข้างที่จะฟินแล้วก็อินกับเรื่องนี้มากๆนะฮะก็เป็นว่าเอามาฝากไว้ละกันสำหรับ ToMyStar นั่นเองเนี่ยต้องบอกว่าพระเอกเนี่ยหลังจากดูไปดูมาก็หล่อเหมือนกันนะนะฮะส่วนนายเอกเนี่ยถึงเขาจะดูเป็นหนุ่มที่แสนเย็นชานะดูเป็นหนุ่มตี๋นะแต่ก็สุดท้ายนี้ก็มีความแบบ ขึ้นคร่อมนะ เฮ้ย spoil หรือเปล่าเนี่ย จะดีเปล่านะฮะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวลองดูกันละกันนะ สามารถดูได้แล้วนะ ก็ลองติดตามกันได้เลย เพราะว่าตอนนี้ดูได้เลย เขาใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงครึ่งจบแล้วนะ เพราะว่าแต่ละ EP เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 17 นาที 18 นาที 20 นาทีโดยประมาณนะ ก็ดูประมาณรวบๆนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งก็จบแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกว่าหลายกระแสก็พูดถึงนะเรื่องนี้นะฮะว่าเป็นเรื่องที่เพลงประกอบดีนะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเรียวมากๆนะสามารถแบบถ่ายทอดเหมือนกับ ไม่ได้ดูเวอร์เกินไป ไม่ได้ดูเป็น destiny เกินไป เป็นการเรียนรู้ที่ค่อยๆเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนะฮะ สามารถเอามาเทียบกับคนทั่วไปได้นั่นเองนะฮะ ไม่ได้แบบมีการแบบโอ้โหเกิดเหตุการณ์ใหญ่โตถึงจะมาเจอกันนะก็เป็นแค่ความดูแลกันเล็กๆน้อยๆมันเลยทำให้คนค่อนข้างที่จะอินกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยนะฮะอ่ะก็เป็นว่าช่วงนี้สำหรับสับแสงก็เอาซีรีส์เรื่องนี้มาฝากเอาไว้แล้วกันนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็คือฟินมากๆเลยทีเดียวนะฮะ